ค่ะเดี๋ยวมาตามต่อนะคะ เกี่ยวกับ ใต้ท้องวัวมี เลขนะคะมือนี้นะคะ อยู่ที่นี่นะคะ แดงจึงคืงเลยค่ะทุกคน นะคะวัวตัวนี้ได้มาประมาณ สองถึงสาม ปีแล้ว วันนี้เราเข้ามาตามแนวทางนะคะสำหรับ พ่อเสริมศักดิ์เนาะนี่เจ้าของงัวเพิ่นนะคะ เข้าได้ใหม่ๆก็คืออายุเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าบ้านเลขที่สิบหกอายุหกสิบเอ็ดแล้วก็ท้องงัวก็สิเป็นเลขหกหรือวอกะเลขเก้าเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าพ่อก็ได้โชคมาตลอดเนาะแล้วก็มื้อนี้นะคะก็ได้มาเบิ่งว่าอีพ่อเพิ่น อ่าไปซื้อแล้วเพิ่นมีการเสี่ยง เสี่ยงไว้แล้วนะคะมีความฝันอีหยังบ่กะมื้อนี้มาถามเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกว่าบ่มีแต่ว่าเพิ่นซื้อไว้แล้ว แต่ว่ากะเพิ่นดวงเฮงมาตลอดนะคะ หลายๆงวดติดๆกันนะคะตั้งแต่ได้วัวน้องวัวตัวนี้มานะคะเพิ่นก็ได้อ่า โชคมาตลอดนะคะมื้อนี้ก็ได้มา ตามให้แล้วเด้อค่ะทุกคนว่าอ่าเพิ่นมีอีหยังเปลี่ยนแปลงบ่จนกว่ามือใกล้ๆมือออกเดี๋ยวสิขออนุญาตมาอีกรอบนึงเด้อพ่อเด้อ
ผมบ่ได้อยู่ใดผมไปกรุงเทพมื้ออื่นไปกรุงเทพ
อ้าวพ่อไปไส ไว้กรุงเทพ
ครับ
อืมคันสั่นเดี๋ยวหนูขออนุญาตมา มามาเฮ็ดตรงนี้ได้บ่มาเบิ่งเพื่อว่ามันสิมีอ่าอีหยังบ่จังซี่ไหมคะ มีคนเบิ่งบ่คะ ถ้าบ่สะดวก
คนเฒ่าจะอยู่แม่
ถ้าบ่สะดวกก็บ่เป็นหยัง
บ่สะดวกแล้ว
เออบ่บ่สะดวกก็บ่เป็นหยังเนาะเฮาก็คือคงจะตามคลิปไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวจะให้
เออ
เอฟ ซี เบิ่งอีกเทื่อนึงว่า ให้ไปเบิ่งว่าข้างๆมี เลขอีหยังเพิ่มบ่นะคะ ขออนุญาตเด้อลูกเด้อ อุ้ยเพิ่นเด้อ <laughs> เพิ่นเด้ออย่าพึ่งอีหล่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เฮ้ยงามแฮง มักตาเพิ่นแหมตาเพิ่นคือแบบตาผู้สาวตาหวานๆนั่นแหม นี่ค่ะเอาเข้าไปข้างในบ่ได้นะคะทุกคน ก็ต้องรอติดตามชมนะคะว่ามือเลขออกวันที่สิบหก สิงหานะคะตัวนี้สิพ่อเป็นแนวทางสิพ่อเป็นโชคเป็นลาภให้กับ เอฟ ซี ไดโบนะคะ แต่หากว่ามือนี้ เอ่อมาฮอดแล้วนะคะบ่มีตัวเลขเพิ่มในตัวน้องก็จริงแต่ว่าเรามีแนวทางเพิ่มจากคุณพ่อเสริมศักดิ์นะคะซึ่งอยู่บ้านเลขที่สิบหกอายุหกสิบเอ็ดปีนะคะเป็นอะไรที่บังเอิญนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ แปลกแล้วก็มหัศจรรย์นิดนึงนะคะว่าเอ่อมันมีตัวเลขขึ้นมาได้ยังไงนะคะทั้งๆที่บ่มีคนมาเขียนเลยเด้นะพ่อเนาะ
บ่
อืมอยู่ๆเพิ่นก็ขึ้นมาให้โชคเฮาเลยจังซี่บ่เนาะ
ครับผมก็ว่าคือกันล่ะ
อื ม แต่ว่าอันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อได้ยินว่าฝันนี่ตอนที่ว่าฝันถือเอ่อสี่หนึ่งงวดที่แล้วพ่อนี่ฝันฝันฝันว่าอีหยังก่อนคือลองลองเล่าความฝันอีกนะ
งัวสีสีแดงมันมาจอดมาอยู่ในเรือนแม่บัดนี้ก็
เป็นงัวไผคะ
ผมก็บ่รู้คือกัน
ฝันบ่คะ
พันดี
เป็นวัวสีแดง
สีแดง
อืมมาอยู่นะ
ผมก็ใส่สี่หนึ่งหนึ่งสี่เลยบนล่าง
บ่ได้คิดหยังเลย
บ่ ซื้อเลย
<laughs> ซื้อเลย
ครับ
ได้เลยตรงๆอุ้ย
ได้ บัดนี้
หมานเลยบัดนี้
เออมางวดนี้ก็มาเห็นตัวนี้ล่ะ
มางวดนี้ก็เลย มาเห็นเจินเทินอยู่จั่งซี้เลย
เออ ครับ
เลขหกเนาะ
ครับครับ
อืม กะคิดว่าจั่งใดอันซื้อไปแล้วเสี่ยงแล้ว เป็นจั่งใดมื้อคืน
ซื่อๆเลย
ซื่อๆอยู่แล้วบ่
ว่ามันสิอยู่หรอบ่วะ เออ
<laughs> ปกติเราซื้อเลขแล้วเอามาเสี่ยงแล้วมันเป็นจั่งใดพ่อ
จัง
ซื่อๆหรือว่ามีฝันต่อ
ซื่อๆซื่อ
คือกันคือกันกับงวดนี้แม่นบ่
ครับ
ก็แสดงว่าเข้าทางเราแล้วล่ะเนาะพ่อเนาะ มันหมานเนาะ
ผมก็ว่านั่นล่ะ
มันหมานสิได้อ่ารวยกันทั้งหมู่บ้านนะหมู่บ้านตอนนี้เพิ่นฮู้ยังว่ามันงัว
ฮู้เขามาเบิ่งหลายคนแล้ว
มาเบิ่งหลายแล้วเนาะเอาบ่เป็นหยัง
ครับ ผู้ลางคนก็เล่นลอตเตอรี่ไว้
นั่นพักว่าสี่หนึ่งกะโอ้ยบ่แม่นสี่หนึ่ง อ่า เลขหกเนาะหรือเลขเก้าคือตัวเดียวกันพ่อได้ซื้อหนึ่งเก้าหนึ่งหกนำบ่คะหรือว่าจั่งใด
ครับ ซื้อไว้หมดเลย
อืมหกหกเก้าเก้าซื้อบ่
ยังอยู่ผมจะไปซื้ออยู่กรุงเทพ
โอ้ยรวยๆมันหมานนำกันเด้อพ่อเด้อ
เพราะว่าเมียผมอยู่กรุงเทพนะ
อื
สั่งให้ลงไปลงไปกับน้องน้องแล้วขึ้นมาไปรถเงินน้องเขา
ม อื ม อ่าคอกนี้มีทั้งหมดจักโตพ่อ
สองหาโต
ห้าโตนี่ตัวนี้เพิ่นงามแฮงสังเกตตาเพิ่นเด้อ ตาเพิ่นสิบ่คืองัวธรรมดาเป็นเป็นเป็นสาวแบบสาว ถ้าเป็นเป็นคนน่ะก็สิเป็นคนตาหวานสวยงามแฮง เพิ่นสิแปลกๆบ่บ่คือหมู่ นะคะเอ้าเบิ่งอีกเทื่อนึงอีหล่าให้เอื้อยเบิ่งอีกแหน่เด้อจักเทื่อ นี่ อุ้ยสัตว์แฮงทุกคนเอ้ย พุ่นน่ะ จังใดก็ขอให้มันหมานนะคะกะ มี เอฟ ซี บอกว่าให้มาตามกะมาตามให้แล้วนะคะ ช่องหวยแม่ในถิ่นเกิดก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับการติดตามชมวันนี้ตามให้แล้วนะคะ วัวแม่ลูกอ่อนเนาะเพิ่นซื้อหยังคะงัวตัวนี้
ไป
นี่ค่ะ
ผมเอิ้นแต่อีขาว
อีขาว อืมอีขาวอัน น้องขาวคนดวงเฮงตัวนี้ <laughs> น้องขาวกับอ่าตาคนดวงเฮงนะคะอ่ะขอบคุณมากนะคะ ตาวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ